เมื่อยหา อันนั้นใช่เจ้าของนะ
อันนี้ไปทางไหนล่ะเขาเขียนว่า
เออไปพุ่นโลดไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยรถย้ายเอ้ยเฮาไปบ้านไหนน่ะดอนโจด
กูบ่เคยมาจักเที่ยเด้
เงินเขาหน่อย
ข่อยก็บ่เคยมาจักเทื่อข่อยฮอดแต่บ่ฮู้
บ่ย่านบ่ย่านบ่ย่านมันบ่ทันคำ
สิย้านเฮ็ดหยังบ่ย้านดอก
คันคำแล้วย่านอยู่จ้า
เบิ่งเด้อค่ะ
ย่านบ่ย่านดอกเพราะว่ามันเขาบ่ได้อยู่ในประเทศฝรั่งอีหยังเขาในอยู่ในไทยเขาก็
ปาดโธ่เขาเจ้าหว่านข้าวแล้วตัวนี้แหม
เว้าภาษาไทยเบิดป้าดสู เขาสิได้เฮ็ดในบ้านดอนโจด
อืม
บ้านดอนโจดภูสมบูรณ์จารี
อืม นั่นเห็นบ่
อันนี้บ้านใคร
บ้านดอนโจด
นี่
อันนี้เข้าไปเล่นบ้านดอนโจด
อืม
บ่เคยเห็นอันนี้ก็บ่เคย อันข่อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแต่ยายบุญบ้านดอนโจดก็ได้ข่อยอยู่แถวนี้ก็จริง
แม่นก็มาเบิ่งได้แหม คือว่าคันเขาเห็นเขาเว้าขึ้นเขาสิได้คิดออก
นี่ล่ะบ้านดอนโจดนี่เด้ป้ายบ้านดอนโจด
บ้านดอนโจดนี่อำเภอแวงใหญ่บ่แม่นหรือ
บ้านดอนโจด
เออการตำบลคอนสิมอำเภอเวียงไงนี่ล่ะ
บ้านดอนโจด
เบิ่งป้ายดูล่ะ
อำเภอแวงใหญ่ตัวยายตำบล
เบิ่งแล้ว
บ้านดอนโจดคักเนาะ
คอนฉิมตัวนี้แหม
อืม
ประกาศห้ามเรี่ยอะไรปาดโทผู้ใดสิสุเสียผาป้ามาเรี่ยอะไรเขาบ่ให้เรี่ย
บ่ซองขาวเขาก็บ่เอาเดี๋ยวมันดีอื้อ
อันนี้วัดนี่ห้างเลยเนาะนะปู่
บ่น่าสิห่างดอกยาย
เอาเนาะมัน บ้านดอนโจดเด้อ อันนี้วัดอีหยังมาหลายแท้ฮะเนี่ยวัดอีหยังเนี่ย วัดปาลิวัน วัดอีหยังจิตปาลิวัน
โอ้ยบ้านวัดเดียวน่ะแค่หลังทั้งหลังมันเขาซื่อนี่ก็ได้ตื่นเต้นวัดเดียวแต่บ้านดอนโจด
อืม
ตรงไปเรื่อยๆพุ่นน่ะกลางบ้านแล้วก็อ้อมกลับนั่นตัว
วันในถนนบ่ดีเขาว่าเข้าไปเนาะ
อืมอืมอืม
เขาก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ้าน
โอ้
บ้านดอนโจด
บ้านดอนโจด
อันนี้แม่อยู่
นอนหลายบ่ดีเด้อพากัน
อันนี้แม่อยู่
แต่บ่ลงรถแต่แต่บ่พากันลงรถดอก
แม่เอ้ยดูข่อยว่านอนอยู่ อันนี้แม่อยู่แล้วก็ไปหาพ่อแม่ของยังอยู่ พ่อมึงตายอยู่อันติว่า
แต่ว่าบ่อยากอยู่บ้าน
ว้าตายสิตายกาแฟสด
เอ้ากาแฟสด
กินเปล่าอ่ะ
ฮะ
ใครอยากกินกาแฟอ่ะ
บ่
บ่ดอก
บ้านเราไม่อดไม่อยากเนาะ
อีอ้วนมันว่าบ่ต้องกินมันว่า
อืม กินนอนบ่ได้มันนอนบ่หลับ
มันนอนบ่หลับอื้อ
ถ้าบ่กินก็บ่นอนอยู่
พี่
เบิ่งสวนมอดกับเจ้าบ่นะ
อันนี้ไม่อย่างเนี่ย
ตรงไปแล้วก็กลับทั้งตัวไปพุ่นออกไปทางบ่ป้าแม่
บ้านดอนโจดมันไกลไปไหนเนาะเฮาเบิ่ง
ตีรถกลับ อืมเบิ่งพื้นที่บ้านเขาอืม
บ่แม่นมันกว้างปานไหนนะ เจริญไหม มีบ้านคน
เจริญฟ้าบ้านหยังมาบ้านหลังใหญ่
ใหญ่ๆอยู่นี่ บ้าน
บ้าน
แท้
อะไรอ่ะ
ฝรั่ง
บ้านใครโอ้ยกะ
บ้านเมียฝรั่ง
คนไทยก็สิบ่มีเลย
บ้านอยู่อั่น บ้านไหนๆบัดนี้ก็มีหลังใหญ่คักกว่านี้อยู่ติฮะ
โอ้ยเขาก็มีหันอากาศหายใจคือมึงไปอยู่อ่ะอีปู
เอ้ยเขามีเงินอยู่ว่าบ้าน
หึ
สีเจริญมินิมาร์ทนี่จ้ะ
บ้านนี้ไปไปทางบ้านไหนเนี่ยต่อไป เขาก็เลี้ยวคืนจะดีกว่าเนาะล่ะ
บ่มีฮอดสีเจริญมินิมาร์ทนั่นติ
เลี้ยวคืนจะดีกว่าเนี่ยเขาบ่ฮู้
โอ้บ้านนี้โดนโจรยังสิว่าใหญ่แท้
บ้านดอนโจดแม่งคือใหญ่แท้วะ ขับบ่ย้ายไปที่ไหนเฮา
ชุมชนบ้านดอนโจดตำบลคอนสิมเดี๋ยวกลับเราย้ายมีหน้าที่กลับเฮาก็กลับอย่างเดียว
อืม
ใส่หัวเอาเลย
มันสิมีคนหันเลี้ยวอยู่ดอกไปนี่มันเป็น
อืม
เอ้ามีร้าน
หยังเป็นบ้านโรงเรียนติ
มีร้านสีเจริญพุ่นตัวนี้แหม
กูบ่เคยมาไกลปานนี้จักเที่ยเด้
อืมเฮาก็กลับมันละยาย
บ่แม่นบ้านดอนโจดแม่กูบ่ฮู้เพิ่นก็เพิ่นก็อันนี้ โอ้นี่เขาก็มาเบิ่งเนี่ยขายพันธุ์ข้าวกันนะมึงบ่ซื้อติปู
บ่จะบ่นี่นี่
อันนี้อีหยังโรงเรียนติลูก
รถไถรถหยังก็มีแต่นี่แหมฮะ
อีหยังเนี่ย
ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนโอ้บ้านนี้ใหญ่เว้ย
อ้อบ้านนี้ใหญ่ตัวยายบ่พอเขา
ทันสมัย
บ้านโคกสว่าง ตำบลคอนฉิมแวงใหญ่ตัว
เอาไปพุ่นโคกสว่าง
มาอำเภอเดียวกันกับสูก็ดอกสูก็บ่รู้
บ่หลีมันเข้ามาจั่งซี้
บ่รู้แหล้วบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
แม
คือกุดเอ่
มึงเนี่ย
เอาศูนย์เรียนรู้อิหยังวะ
อ
บ่รู้เดะเนี่ย
จักแม่มึงไหลทั้งตะปู ศูนย์เรียนรู้ตัวคุณอ่ะเบิ่งเลย
อันนี้เออนี่ศูนย์เด็กเล็กตัวเนี่ยเขาปิด
อาคารเขาดีอยู่เด้อ
ศูนย์เด็กเล็กมื้อนี้เขาปิดเนี่ย
อำเภอแวงใหญ่สำเด้อตะปู
นี่โรงเรียนบ้านดอนโจดเนี่ยเนี่ยเออนี่โรงเรียนบ้านดอนโจดนี่แล้วข้างเฮาเนี่ย
ใส่
แม่นบ่
บ่ศูนย์เรียนรู้อหยัง
ก็ว่าแม่น
ศูนย์เรียนรู้ตัวนั้นอื้อ
ยัก
ศูนย์เรียนรู้ชุมชนดอนโจดต้นก็
ก็สิเป็นโรงเรียนล่ะ
โรงเรียนตัวเนาะเพิ่นอ
สิบ่แม่นโรงเรียน
ก็เป็นโรงเรียนล่ะล่ะ
อกไปป่าไม้แดงพุ่นแหมมันก็ออกไปป่าไม้แดงพุ่นเดะล่ะ
โอ้
โรงเรียนบ้านดอนโจดเด้อน่ะเห็นบ่น่ะแม่นบ่น่ะ มีศูนย์เรียนรู้กับศูนย์เรียนรู้ตัวเขาเรียน
บัดทีนี้เราออกไปแล้วเรากลับเนาะยายเนาะเที่ยแต่ไปเรื่อยๆมันสิเป็นบ้านอิหยังเราบ่รู้เนาะ
บ่บ่นี่สีเดียวนี่
เออเลี้ยวโลดตามใจนะจ๊ะ
เออเราสิบ่รู้ว่ามันอิหยัง ป๊าดหม้องเขาเจ้าเลี้ยงอิหยังบ่เนาะเลี้ยงปลาบ่เนาะนี่เนาะสงสัยสิแม่นเลี้ยงปลาเนาะเขาเฮ็ดทุกอย่างเดะเนี่ย
อืมเขาเฮ็ดอันซุอย่าง อืม
โอ้เพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นเลยเนาะ
มีความสุขแล้ว
อืม
อย่าว่าเด้อ
ไปพุ่นมันว่าโคกสว่างออกไปถึงบ้านป่าไม้แดงตัวบ่ได้ดอนโจดออกไปเออได้กับอำเภอแวงใหญ่เขาก็
ดี
อืม
ออกกุดบักเห็ดไปพุ่นแล้วโนนสะอาดกุดบักเห็บไปพุ่นแล้วบ่ได้อะ ทางดีตัวน่ะ
แต่ว่าแต่ว่า
ทาง ทางดีจะเฮ็ดเด้ทางทางหลวงเรา
อืม
ยายเวลาประชุมอ่า
แต่ว่า
กลุ่มสตรีจั่งซี้เขามีงานหลายหลายเดะโดยมากบ้านทางนี้เดะที่ว่าเป็น
ที่ไปเป็นตัวองค์ตัวเนียงเด้
อ่าหัวเรี่ยวหัวแรงแหม
เออ
ว่าติ
เออเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็น
แม่น เขาทันสมัยกว่าเราพุ่นน่ะ
ทางซีแหมทางซีแหมทันสมัยกว่า
ทั้งสีทั้งของ
ว่าแม่นทันสมัยกว่าอำเภอพู้นเดะยาย
โอ้ยสมัยตัว
แต่ง
เขา
ล่ะ
ตัวก็ดีดีตัว
มีเฮ็ดทุกอย่างแต่ง
เขาก็มีผู้มา
เอาน้ำคือมีน้ำแท้พุ่นน่ะ
ตัวดีพู้นน่ะ มีอิหยังกินทุกอย่างเดะ
บ้านเขาเขาก็เมื่อเผยแพร่ความรู้เขามีสารน้ำ
เขามีสระน้ำเขามาหยังตัวนี้แหม
มีงัวมีหยังเนี่ยนะ
อืม
ยาย แสดงว่าเขาอันนั้นเดะเนี่ย
ที่เบิ่งเขาเฮ็ด นี่เด้น่ะเขาเขาเขาดำนาเด้น่ะเบิ่งมัดกา
พุ่นน่ะเขาสิไปทางอื่น
ดำนาดำนา
ป้าเขามีน้ำ
อื้อ
เรียนไว้ตายแม่มันได้บ่กันนี่แม่
อีกตัวน่ะ โอ้ยทางมันบ้านมันมันไปบ้านมัน อาจารย์บัวลำบาลาบาลี
อะสู้
อาจารย์บัวลำบาลีเนี่ยนี่
สู้จะบ่บันทึกภาพไว้เนี่ยจังน้อยเนี่ยบ่
อาจารย์บัวลำบาลีพะนะเราสิเป็นที่ของเราเนี่ยเราสิอาจสิให้
จั่งใดล่ะก็กำลังคิดถ่ายอยู่
ไป
เราสิให้ที่เพิ่ม
โรงเรียนบ้านดอนโจดว่าติ
แม่นแม่นข้อยว่าโรงเรียนบ้านดอนจูแล้วเนี่ยเอาเนาะศิลป์ดงลำเพิ่นน่ะ
สู้มีแนวบันทึกภาพไว้บ่สู้
อันบันทึกแบบใดน่ะ
ถ่ายรูปไปซื่อนะ
ถ่ายแต่แม่ยายเจ้ามาทางพี่แม่เจ้าก็อวยมาพี่
เออมันได้มาแล้วแหม กูก็ลืมไปกูลืมไป
น้องข่อย
ถ่ายโลดมึงก็ถ่ายนำโลดล่ะ
ไปโรงเรียนแม่นหยังคือบ่มี
ไปโรงเรียนน่ะ
ยังว่าบ่แม่นโรงเรียนเนาะก็ยังว่าศูนย์เรียนรู้เขาก็เขียนอยู่ว่า
เดี๋ยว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 จะฝากจะ
ศูนย์เรียนรู้เนาะ อือ
เออศูนย์เรียนรู้ตัว
เขาก็ว่าศูนย์เรียนรู้เนาะ
อันนี้แม่นหยังนี่
สิแม่นศูนย์เรียนรู้ล่ะยาย
เมืองพระเจริญ
เดี๋ยวนี้พัฒนาเด็กเล็กอันนี้แหม
เดี๋ยวด้านทางพี่แหมอยู่ทางนั้นเขาก็เขียนว่าศูนย์เรียนรู้เดะล่ะ
เออก็สิศูนย์เรียนรู้ล่ะโรงเรียน
ศูนย์เรียนรู้บ่แม่นโรงเรียน
เออแม่นโรงเรียนนั่นล่ะพะนักพุ่นสิเป็นประตูเข้า
ก็โรงเรียนน่ะล่ะเขามันเป็นศูนย์เรียนรู้นำ
เออศูนย์เรียนรู้กับโรงเรียนล่ะยาย เออยายปู่ก็ได้
เขาเขียนจั่งซี้ล่ะ
เออเนี่ยๆๆ
หมู่บ้านดอนโจดกำลังพัฒนาห้างเรี่ยไร
โอ้อันนี้ทางไปสถานีเรียนรู้บ้านกุดบางเห็บแต่สพส
โอ้แสดงว่าอยู่กุดบักเห็บยาย
บ่พุ่นว่าบางเห็บไปอีกเขาซี้ไปอีก
นี่เด้ อันอันลูกศรไปเข้าไปนี่ไปบ้านกุดบักเห็บบ่ได้อะบ้าน
ไปพุ่น เข้าไปนี่โรงเรียนโรงเรียนบ้านดอนโจดเนี่ยถนนเส้นนี้มันนี่เป็นโรงเรียน
เออ
อืม เราตรงไปเลยยายเนาะยาย
เออ
โรงเรียนอะไรไม่เป็นสิศูนย์เรียนรู้บ่ใหญ่กว่านี้มันน้อยกว่านี้อยู่
อ๋อ
โอท็อป
มันเป็นโรงเรียนเก่าเขา คนก็สิบ่นักเรียนก็สิบ่หลายปานใดเนาะ
อืม
ว่าบ่
อืม ก็สิส่ำบ้านเลาเหนือล่ะบ้านเลาเหนือมีห้าสิบหกสิบคนส่ำบ้านเลาเหนือน่ะ
เดี๋ยวนี้นักเรียนบ่หลายดอกยาย อ๋อมีโรงมีอันนั้นเบิดตั่วนะ เดี๋ยวนี้นำบ้านไกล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 นี่เขาเจ้าสิตั้งอิหยังขึ้นมาแต่พวก
แม่นตั่วแม่นตั่ว
พวกเฮ็ดเกษตรพวกเฮ็ดอิหยังตั่วยายเพราะว่าเวลาอั่นตุข้อยประชุม
สมัยนี้เออเออ สมัยนี้บ่คือเก่าพู้นน่ะ เด็กน้อย
เกี่ยว
ตั้งแก๊งฟ้อนรำพู้นน่ะอย่าว่าเด้อ
อั่นชาวไร่ชาวนาจั่งซี้มีเบิดเดะยาย
บ้านเขาบ่ได้มีชื่อทางไอ้ โควิดจักเที่ยเดะล่ะเนี่ยบ้านดอนโจดนี่
อืมอืม
บ่มีบ่มี
บ่บ่มีใครติด
อีหลี ศรีเจริญสินค้า สินค้าดีราคาโดนใจ พู้นน่ะ
สินเจริญมินิมาร์ทปะนะ เพิ่นน่ะ
ไสล่ะขายหยังคือบ่มี
บ่แม่นเขาอาเฮ็ดเกี่ยวกับอั่นอาหาร
บ่มีหยังดอก
ติ
อันที่ว่าของพื้นบ้านบ่ยาย
บ่เป็นมินิมาร์ทน้อยๆอืม
ติ
มีขายคือบ้านอีเขียวล่ะแต่หั้นบ่หลายคือบ้านอีเขียว
บ่เคยมาเที่ยเนาะสู เกิดมาก็ได้มาเห็นได้ไหมเว้ยเขาว่าบ้านดอนโจดก็คือได้ออกนะ
อืม
ที่จริงภาพพจน์บ้านดอนโจดจะว่าเป็นไดบุพู้นน่ะมัน มันงามเด้อบ้านเขา
อืม
รู้รอบขอบชิดมีต้นไม้ต้น
อืม
แนว
ดีแต่หั้นเราบ่ได้ ออกจากบ้านออกจากบ้านก็ดีคือกันเดะยายบุญออกโลดจากบ้านนั่น บ่ต้องอยู่หัวแม่นดอกบ้านแต่เราบ่ต้องลงรถ หั้นเดะกาแฟเขาเจ้ากาแฟริมทาง
กาแฟก็สิแม่นหน้าบ้านเขาล่ะล่ะ
กาแฟริมทางอืมอือๆ
หน้าบ้านเขาเนาะ นั่นเขาก็ทันสมัยอยู่เดะหน้าตา
ทันสมัยเหรอ
ลักษณะท่าทางเขาก็ได้
ท่าทางเขาแต่งตนแต่งตัวมันธรรมดาเนาะ
อย่าว่าเด้อ บ่แม่นว่านุ่งซิ่นมีตีนอันนั้นนี่เด้เห็นว่า
เดี๋ยวนี้บ่มีเคี้ยวหมากแล้วล่ะอืม
เขาก็ไป เขาไปรับจ้างในเมืองมาคือกัน
อืม
เออ นี่ก็วัดเนาะ
อืม
โอ้ไปทางคุณวัด สาขาแวงใหญ่พุ่นนี่ก็ยังเขียนแต่แวงใหญ่ตัวบ้านเฮาตัวละเอ้ย
สี่แยกวอนวาลิน
อำเภอเราจั่งซี้นี่เนาะ
วอวาลิน
อำเภอเฮาเลย สาขาแวงใหญ่ของเจ้าซื้อแวงใหญ่มาตัวเนี่ย
อำเภอแวงใหญ่เนาะ
อืม
อีหยังเป็นสาขาแวงใหญ่ ฟัง พุ่นน่ะธาตุก็บ่ได้เอิ้นว่างามดอก พุ่นน่ะ บ่ได้เอิ้นว่างามเด้
ธาตุบ่ได้เอิ้นว่างามดอกเบิ่งดูเพิ่น
ภูมิฐานโอ้ย
<laughs> ธาตุกับ
น้ำตาลก็บ่เอิ้นหัวมันแล้ว
ธาตุกับภูมิฐาน
นี่เบิ่งนี่
ธาตุก็มั่นคงเออ
พุ่นน่ะ
แข็งแกร่ง
ว่างามบ่ได้แหมจักกูสิว่าไหนปู่เอ้ย
ธาตุกับมั่นคงแข็งแรง
เออแข็งแรงอ่า คันบ่ทุบก็บ่นั่นน่ะ
ดูดี ดูดีว่าได้บ่บ่
เออ
บ่
ดูขี้
บ่ดอก
ว่าหยังบ่ได้ดอก
ไล่
มันขี้ร้ายขี้ร้าย
เบิ่งซื่อๆเบิ่งซื่อขี้ร้ายขี้ร้าย
นี่นี่นี่ เนี่ยวัดนี่ก็ห่างเลยเนี่ย
โอ้นี่ก็ขี้ร้ายอืมอืม
ขนาดพระนั่นดีๆเนี่ย
วัดอันนี้อยู่ทางนอก
สิมีอยู่หลังสิมีหน่อยองค์ตะปูแต่ว่าบ่อนนี่บ่อนเผาศพมันบ่ตายคนก็บ่มาแล้วเนาะ
อืม
แม่น
นี่นี่ศาลาพักศพคณะนั่นเด้
มัน
โอ้อย่าว่า
เห็นว่า
บ่มีคน
เฮ็ดหม้องล้นเลยใกล้หนทางคนนี่เด้เนาะ
ว่าบ่
มันเอา
เขาบ่ลงไว้
อ้าวพูดอะ
ก็คือกันกับบ้านอัน
ทง
พูดอะวัดเขาแท้บ่ได้เขาเขา
นั้นเด้
ฮะ
ย่างมานี่
อืม
อืม
เว้ยกูรู้ว่ามันวัดห่างบ่แม่น
เขาบ่ได้ คือว่าเขาบ่ได้ลงทงไว้จั่งซั้นเนาะเขาเอาเมรุมาทางพี่เนาะ
เออ
อันนั้นสงสัยเขาสิซื้อนะคนบ่ได้
ใช้จริงประหยัดจริงคุ้มจริง ถังเหลือในกระเป๋า
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูข้าวมางามแท้เบิ่งดูไร่นี่ข้าวงามเพิ่งดำเพิ่งเสร็จ
นี่เนาะได้กินเด้นี่
โอ้ยพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อนี่เด้อ
นี่อีนางนี่ก็ขายของน้ำนี่เนี่ยรถพ่วงดี
เออ ป๊า ดโถเออ
แถวแถวเขาก็หากิน
เอาบ่
โอ้ๆๆๆ
ทั้งเขาเด้
ใส่แมสซ้ำอีห่านั่น
หากินสะดวกสบายสมบูรณ์